โปรโมชั่น New Year New ใจมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะอ๋อจู่ๆอ๋อ น้องถือนี้มาใช่ไหมคะ น้องจะบอกว่าให้อันนี้ อันนี้ อันนี้ 3 ชิ้นแบบนี้นะคะ ในราคา 899 นะคะ จะคละก็ได้หรือว่าจะล้วนก็ได้นะคะสำหรับ Advanced Calming Glow Serum แล้วก็ Advanced พูดผิดแล้วทุกคนเข้าใจเนาะโปร New Year New ใจ เดี๋ยวขึ้นให้นะทุกคนใหญ่กว่าหน้าจู่ๆอีกทุกคน ใช้ไปเลยฉ่ำๆนะคะ หน้าของเราเนี่ย ขั้นตอนแรกเลยที่หน้าของจะผิวดี Icy Jelly Cleansing ใช่ไหมคะ ทุกคนเอาเป็นว่า New Year New ใจเป็นคนใหม่ด้วยการรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ เข้าใจมาก ๆ แล้วก็มีspeaker หลายท่านนะคะ ที่นำประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยมาแชร์ในคลาสนะคะแล้วมีหลาย ๆ แบรนด์เลยนะคะ ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วก็มาแชร์ในคลาส รวมถึงการสอนของอาจารย์นบซึ่งจุ๋ยดูรีวิวมาเนี่ยคืออาจารย์นบสอนให้เข้าใจจริง ๆ ทุกคน ภาพที่มันเล็ก ๆ ในบริษัท แต่เขาเอามาขยายใหญ่ให้ได้เรามองภาพใหญ่นะคะจุ๋ยก็รู้สึกว่าจิ๊กซอว์ที่จุ๋ยบริหารงานอยู่เนี่ยผ่านตัวจากการที่เป็นนักแสดงนะคะเป็นพิธีกรต่างๆ แล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเองควบคู่ไปด้วย
ใครดูลูกอะ
โหมัดละไงจะมายกหน้าใหม่
ยกแม่ออกมาแล้วให้พ่อ consult ก่อนได้ไหม
consult คู่กันเลยได้ไหมคะ
consult คู่กันก็ได้ มาไม่บอก
คือจะแอบมาคนเดียว แต่ว่าคิดว่าพ่อก็คงไม่ยอมกันนะคะจะมาแบบกู้หน้ากู้อะไรทุกอย่างนะคะ หลังมีลูกสองคนนะคะ ขอแวะไปดูสามีนิดนึงว่าทำไปถึงไหนแล้วระหว่างรอยาชา
อุ้ย
เห็นไหมคะพ่อ
พ่อทำได้ค่ะ ขอจับมือให้กำลังใจหน่อยค่ะ
ให้กำลังใจค่ะคำว่า The Demis Clinic เนี่ย แล้วก็คือรับรางวัลแบบทุกปีดูโซเชียลมีเดียตลอด แล้วก็เห็นคุณหมอหลิงคนสวยตลอดตลอดตลอด หยุดปั๊มนมเมื่อไหร่ฉันจะโกมันเลยนะ
ครับเห็นคุณจุ๋ยทำผมก็เลยต้องแบบ ผมยอมไม่ได้
เนาะ
ก็เลยต้องแบบให้คุณหมอจัดเต็มให้เลย
เรียบร้อย
เป็นไงคะ
เยี่ยมยอด
เป็นไงล่ะ
ที่รักกี่โปรแกรม
สามไปเลยจัดเต็ม อะไร
ไม่ได้ขิงนะที่รักแพ้ของเขาสี่จ้า
จัดเต็ม นี่เธอมาที่หลังเธอดังกว่าแล้วเนี่ย
ดูแลลูกมาอย่างยาวนาน4 ปีคือแบบ
สี่แล้ว 4 ปีตั้งแต่ในท้อง
ไม่ได้เข้าแบบคลินิกเลยแล้วอันนี้ดีใจมากที่แม่กลับมาแบบแม่จะกลับมาคืนร่างที่สวยงามแล้วไปไหมฮะ
ไปค่ะ
เอาความหล่อความสวยกลับไปหาลูกค่ะ
ค่ะลูกรอสุด
ขอบคุณ The Demis มากๆเลยนะครับ
ค่ะได้